อิงฟ้าสุดช็อกหลังทราบข่าวแม่สีดาจากไปไม่ทันตั้งตัว เพิ่งจะร่วมงานกันในภาพยนตร์วิมานหนามของค่าย จี ดี เอส สำหรับอิงฟ้าวราหะและแม่สีดาพัวพิมล หลังเจ้าตัวได้รับข่าวเศร้าว่าแม่สีดาถูกพบว่าเสียชีวิตแล้วที่ห้องพักย่านลาดพร้าว เจ้าตัวก็ภาวนาให้ไม่ใช่เรื่องจริง เสียดายที่ยังมีอีกหลายที่ที่ยังไม่ได้พาแม่ไป แต่คงไม่มีโอกาสแล้ว ภาวนาขออย่าให้จริงเพราะตนนั้นเพิ่งจะเจอแม่ไปโทรไปก็ไม่ติดอีกแล้ว ยังจำคำพูดทุกคำที่ได้คุยยังแซวแม่ว่าในหนังโหมดพาแม่ไปได้แค่บิ๊กซีแต่ในชีวิตจริงอิงฟ้าพาแม่มากินโอมากาเสะได้แล้วนะ ของขวัญที่ให้แม่ก่อนที่แม่จะไปก็คือสร้อยข้อมือบอกแม่ว่าวันหนึ่งที่แม่ไม่มีงานให้นึกถึงหนู และสร้อยนี้จะให้ติดตัวแม่ไปนะ และแม่ก็ร้องไห้และบอกว่าตั้งแต่เจอปัญหาใหญ่ในชีวิตมานี่คือของขวัญชิ้นแรกที่แม่มี ไม่เคยมีใครและไม่เคยมีอะไรติดตัวกับเขาเลย ได้ยินแล้วก็จุกในใจ และยังบอกอีกว่าไม่รู้จะพูดว่ายังไงกับความรู้สึกนี้ คือรักและผูกพันไม่ต่างกับโหมดที่รักแม่แสง ขอบคุณที่ได้เจอกัน ยังพิมพ์ไปใจสั่นไปไม่มีสัญญาณอะไรบอกก่อนเลย ยังมีอีกหลายที่ที่ยังไม่ได้พาแม่ไป แต่ก็คงไม่มีโอกาสแล้ว ดีใจที่เราได้รับรางวัลร่วมกัน ขอให้แม่ไปสู่สุคตินะคะ จะรักและคิดถึงแม่ตลอดไป ค่ะทั้งหมดก็คือความในใจของอิงฟ้าวราหะที่ได้พูดออกมาค่ะ ก็เชื่อว่าไม่เพียงแต่อิงฟ้าวราหะที่จะคิดถึงแม่ตลอดไปนะคะ เชื่อว่ายังมีแฟนคลับอีกมากมายที่จะยังคิดถึงแม่ตลอดไปค่ะ